อันนี้ใช่PaTI TaN หรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ ว่ายังไง
วันนี้มีคอนเทนต์อะไรมาเสนอบ้างคะ
จริงๆแล้วก็มีนะ ผมอยากจะมาพูดถึง 5 อาชีพที่คนไทยนิยมทำกันมากๆที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผม ใน 5 อาชีพเนี่ยมันจะมีอาชีพอะไรบ้าง แล้วอาชีพทั้ง 5 นี้จะมีอาชีพที่น่าสนใจหรือเปล่า เรามาติดตามดูคลิปนี้กันเลยครับผม เดี๋ยวไงไปเจอกันในคลิปเลย
Oh, Michelle, Michelle, why'd you leave me so lonely? I thought I was your only, your only. Oh, Michelle, Michelle, something's eating my heart.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมPaTI TaN กันอีกแล้วนะครับผม อย่างที่ผมได้เกริ่นต้นคลิปไปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ 5 อาชีพยอดนิยมที่คนไทยในออสเตรเลียนิยมทำกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ 5 อาชีพนะครับ มันยังมีอีกหลาย ๆ อาชีพนะที่ผมไม่ได้มานำเสนอ แต่ที่ผมมานำเสนอเนี่ยเพราะว่าเป็นอาชีพที่มันเคยผ่านประสบการณ์ของผมมานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยนะครับ อาชีพแรกที่ผมจะมานำเสนอและพูดคุยเนี่ยนั่นก็คืออาชีพเชฟนะครับผม อาชีพเชฟเนี่ยจะมีทั้งร้านอาหารไทยแล้วก็ร้านฝรั่งนะครับก็จะเป็นพวก fine dining ร้านอาหารในโรงแรมอะไรอย่างงี้นะครับผมรายได้ของเชฟนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 25 ดอลลาร์นะครับไปจนถึง 35 ดอลลาร์เลยนะครับผมคือ rate พวกเนี้ยมันจะเป็น rate ที่อยู่ในการจ่ายภาษีนะครับถ้าเราจ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันก็จะได้ rate ราคาเริ่มต้นประมาณ 25 ดอลลาร์นะครับผมถ้าเป็นร้านอาหารไทยนะฮะก็จะเป็นเชฟที่เป็นมือผัดนะครับผมก็จะมีพวกทำเครื่องแกงด้วยนะครับผมพวกแกงต่างๆ แล้วก็ผัดเส้นนะพวกผัดไทยผัดซีอิ๊วอะไรอย่างงี้นะครับผมร้าน fine dining เนี่ยก็จะเป็นเชฟที่ทำพวกเกี่ยวกับเบอร์เกอร์สเต็กแล้วก็เป็นพวกอาหารฝรั่งนะครับขึ้นอยู่กับว่าร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยมันจะขายอาหารประเภทอะไรนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยร้านอาหารฝรั่งเราจะต้องมีพื้นฐานภาษาในการพูดคุยกับคนในร้านนะครับถ้าเราเป็นเชฟเราจะต้องสั่งลูกมือของเราได้ว่าเราอยากจะได้อะไร เขาจะต้องทำอะไรให้เราอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าร้านอาหารไทยก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ภาษาเยอะขนาดนั้นนะครับขอแค่รู้คำศัพท์ พวกแบบผักต่างๆ พวกกะหล่ำพวก ถั่วฝักยาวอะไรอย่างนี้นะครับผมถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องรู้คำศัพท์พื้นฐานนะอาชีพที่2นะครับที่ผมจะมาพูดถึงนั่นก็คือ Cleaner นั่นเองนะครับผมอาชีพ cleaner เนี่ยเป็นอาชีพอิสระมากๆเลยนะครับผมไม่ได้ถูก fix ตายตัวว่าเราจะต้องเริ่มงานกี่โมงอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า cleaner เนี่ยมันก็จะมี 2 แบบนะครับคือคนที่เป็นลูกมือเขากับอีกคนคือคนที่รับจ้างเองนะครับคนที่เป็นลูกมือเนี่ยส่วนมากนะครับจะได้ rate ชั่วโมงหนึ่งประมาณ 20-25 ดอลลาร์นะครับแล้วแต่นะว่านายจ้างเนี่ยจะจ่ายเขาเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเคยไปทำเมื่อก่อนผมได้แค่ชั่วโมงละประมาณ 18 เองนะมันน้อยมากๆแต่ว่าผมว่าสมัยนี้อ่ะมันก็จะ up เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมน่าจะประมาณ 20-25 ประมาณนั้นแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นชั่วโมงยาวขนาดนั้นนะ 25 เนี่ยเหมือนจะดูเยอะใช่ปะแต่จริงๆแล้วเขาเริ่มนับตั้งแต่ตอนที่เราทำงานนะครับสมมุติว่าถ้าเราทำบ้านหลังแรกเสร็จแล้วเราขับรถไปหลังที่2อย่างเงี้ยช่วงเวลานี้เขาไม่ได้นับเขาไม่ได้รวมนะเขาจะนับแค่เวลาที่เราไปทำความสะอาดที่นั่นเลยนะครับผมอาชีพที่3นะครับที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือไทยมัสซาจนั่นเอง เอาตามความเป็นจริงนะครับมันมีนวดอยู่2แบบนะก็คือนวดจริงๆแล้วก็นวดแอบแฝงนะครับผมนวดจริงๆเนี่ยก็จะได้ rate ราคาอยู่ที่ประมาณ 30-40 นะผมก็ไม่เคยทำนวดมาก่อนนะแต่ผมพอรู้คร่าวๆนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสามารถเก็บลูกค้าได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับเขาจะนับเป็นคนนะถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนเนี่ยเขามานวดกับเรา1ชั่วโมงใช่ไหมเราก็ได้แค่40ถ้าสมมุติทั้งวันเนี่ยเรามีลูกค้า2คนนวดแค่คนละ1ชั่วโมงใช่ไหมเราก็จะได้ประมาณ80แต่ว่าส่วนมากร้านนวดเนี่ยเขาจะมีประกันนะครับคำว่าประกันเนี่ยก็คือเป็นเงินขั้นต่ำนะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำไม่ถึงยอดเราก็จะได้เรทเงินขั้นต่ำนี่ของร้านไปนะครับผมแต่ว่าบางที่ก็ไม่จ่ายนะมันแล้วแต่ที่ด้วยนะครับผมประกันเนี่ยมันประมาณ100ดอลใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราทำได้150วันนั้นเราก็รับเงินไปเลย150ดอลลาร์นะครับผมประมาณนั้นร้านนวดเนี่ยก็จะเริ่มประมาณ10โมง11โมงดึงยาวไปจนถึง3ทุ่ม4ทุ่มบางที่ก็แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับมันก็แล้วแต่ที่อีกทีนะนวดแอบแฝงเนี่ยมันถูกกฎหมายเหมือนกันนะทั้งนวดจริงนวดแอบแฝงมันถูกกฎหมายเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยจะคิดพิจารณายังไงกับอาชีพเหล่านี้นะครับผมแต่ว่า2อาชีพนี้ก็มีความจำเป็นในแต่ละรูปแบบของเขา มันก็เลยทำให้2อาชีพนี้ถูกต้องตามกฎหมายที่ออสเตรเลียนะครับอาชีพที่4นะครับที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยนั่นก็คืออาชีพก่อสร้างนั่นเองนะครับ ผมถ้าแบบพูดกันแบบไทยๆเลยนะนั่นก็คืออาชีพกรรมกรนั่นเองนะครับคือแรงงานก่อสร้างนะแต่ว่าที่นี่มีความสำคัญมากๆเลยครับผมอาชีพก่อสร้างเนี่ยจะได้เงินดีมากๆนะ25นะครับไปจนถึง50หรือ51ดอลลาร์เลยนะครับผม rate ราคาที่ผมมาพูดถึงในทุกๆอาชีพเนี่ยที่ผมนำเสนอนะครับผมได้เข้าไป search ในเว็บไซต์ของออสเตรเลียนะครับเขาก็บอกมาใน rate ราคาประมาณนี้นะครับผมจะพูดจากความเป็นจริงนะครับผมบางที่ก็จะจ่ายเงินสดก็คือไม่ผ่านภาษี ไม่เสียภาษีนั่นเองคือเลี่ยงภาษีพูดง่ายๆ ก็จะประมาณ 20 ดอลลาร์นะครับผมสิ่งแรกเนี่ยที่เราจะต้องมีที่นี่นะครับตอนที่เรามาถึงที่ออสเตรเลียใช่ไหมเราจะต้องไปสอบ White Card ก่อนนะครับ White Card เนี่ยคือ card ที่สามารถทำงานทุกๆ อย่างที่เป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยได้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับผมมันไม่ได้ยากเลยนะครับการทำ White Card อันนี้นะครับก็แค่เราจ่ายเงิน เราไปนั่งเรียน 1 วัน แล้วก็ไปทำข้อสอบ แล้วก็จะได้ White Card มานะครับ หลังจากนั้นก็พร้อมที่จะทำงานได้เลยนะครับผม rate ทุกอย่างที่ผมพูดมาในแต่ละอาชีพเนี่ยคือ rate ต่อชั่วโมงนะครับ 20 ดอล25 ดอล30 ดอล35 ดอลไปจนถึง 50 ดอลเนี่ยคือ rate ต่อ 1 ชั่วโมงที่ออสเตรเลียนะครับ ก็คูณเงินเข้าไปว่า 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับกี่บาท ก็ลองคูณไปณเวลาตอนนั้นละกันนะครับว่า rate เงินมันเท่าไหร่นะ เราเดินทางกันมาจนถึงอาชีพสุดท้ายแล้วนะครับ อาชีพสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากอาชีพ คนทำกาแฟหรือบาริสต้านั่นเองที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นั่นเองนะครับผมอาชีพบาริสต้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่มีความต้องการสูงมากๆที่ออสเตรเลียนะครับผมเพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยมีคาเฟ่เยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าคิดกันง่ายๆคาเฟ่ที่ออสเตรเลียเปรียบเสมือน7-Eleven ที่ไทยนั่นเองนะครับผม7-Eleven ที่ไทยมีเยอะแค่ไหนคาเฟ่ที่นี่มีเยอะตามนั้นเลยครับผมอาชีพบาริสต้าเนี่ย มันจะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ 20 ดอลลาร์ ไปจนถึง 37 ดอลลาร์เลยนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราว่าเราจะสามารถทำลาเต้อาร์ตได้เก่งแค่ไหนเรามีความคล่องแคล่วในการทำกาแฟ มีความรู้ในเรื่องกาแฟมีสวัสดิการให้กับลูกค้าดีแค่ไหนยิ้มแย้มแจ่มใสแค่ไหน rate ราคาพวกนี้มันก็จะปรับไปตามนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยมันจะยากมันจะง่ายแค่ไหนยิ่งร้านง่ายไม่มีอะไรให้ทำเยอะไม่มีกาแฟขายเยอะวันหนึ่งขายครึ่งกิโล1กิโลก็อาจจะได้ประมาณ20ดอลอะไรอย่างนั้นนะครับส่วนการจะมาทำอาชีพบาริสต้าเนี่ยที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบ certificate อะไรทั้งนั้นเลยนะครับขอแค่เรามีประสบการณ์มีความมั่นใจในตัวเองมีภาษาพื้นฐานที่เรารู้เกี่ยวกับกาแฟ การพูดคุยกับลูกค้าพื้นฐานนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าถ้าเราเป็นคนเก่งพอพูดภาษาพื้นฐานได้อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะต้อนรับลูกค้า ผมว่าเกือบทุกที่เลยนะ เขาจะรับคุณไปทำนะครับผมไม่ได้หางานยากเลยนะ อาชีพบาริสต้านะครับ อาชีพที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่คนไทยที่นี่นิยมทำนะ อาชีพที่ผมพูดถึงมันเป็นเพียงแค่เศษส่วนนะครับที่คนไทยทำเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมอยากจะให้คิดเสมอนะก่อนที่เราจะเลือกอาชีพทำว่าเราทำเนี่ยเรามีความสุขกับมันหรือเปล่า เรา enjoy กับมันไหม 2. อาชีพนั้นน่ะจะสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้หรือเปล่า ถ้าอาชีพไหนเราทำแล้วเราไม่สามารถไปต่อยอดได้ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าอาชีพที่ทำที่ออสเตรเลียเนี่ย rate เงินมันไม่ค่อยได้ต่างกันมาก มันจะมีแค่บางอาชีพนะที่ต่างกันจริง ๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ถ้าให้เรามองให้มองไปว่าอาชีพไหนสามารถเอาไปต่อยอดได้ อย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยใน 5 อาชีพที่ผมแนะนำมาเนี่ยสามารถไปต่อยอดได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับ ที่อาจจะช่วยให้คนดูคลิปผมเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรตัวเองอยากจะทำอาชีพอะไรนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามดูคลิปนี้ผมจนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามันจะมีคอนเทนต์มีสาระอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามนะ กด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย